สวัสดีค่ะ ห่างหายกับช่องเฟซช่อง YouTube ไปนาน ไม่ได้ทำนานมาก เพราะว่าเนื่องจาก แอบไป มีลูกไปคลอดน้องแฝดแล้วก็บวกกับวุ่นวุ่นงานด้วย ทีนี้ ตอนนี้ค่ะมันมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับที่ว่าผ่อนบ้าน10 บาท 13 บาท หลายๆคนงงว่ามันมีจริงเหรอ มันมีจริง ปกติเนี่ย เราจะผ่อนบ้านกันอยู่ที่ประมาณ ล้านหนึ่งอ่ะเราก็ผ่อน 6-7 พันใช่ไหม หรือว่า คนไหนที่อายุสูงหน่อยเยอะหน่อยก็อาจจะมีผ่อนเป็นหมื่นเนาะ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นออกมาใหม่ เป็นโปรโมชั่นของธนาคารหนึ่ง ชื่อโปรโมชั่นล้านละ10 บาท ถามว่าตัวนี้มันมีมาสักพักนึงแล้วแหละ แต่ยังไม่เคยได้ลองใช้จริงกัน แต่นะวันเนี้ย เจมีลูกค้าที่ไปยื่นกู้ แล้วก็ได้ใช้ตัวนี้จริงๆแล้ว จะมาอธิบายให้ฟังว่า มันยังไง มันจ่ายแค่เดือนละ10 บาทจริงเหรอ เดือนละ13 บาทจริงเหรอ ปกติแล้วคนเราเนี่ยถ้าทำผ่อนแบบว่า สูงสุด30 ปีเนี่ยขั้นต่ำต้องมีแล้ว 6-7 พัน บางคนก็จะมองว่าโอ้ย ซื้อบ้านเนี่ยล้านหนึ่งมันก็หายากเนาะเพราะส่วนมากก็จะต้องล้านต้นๆขึ้นไป อาจจะถึงล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 7 ล้าน 8อะไรก็ว่าไปเนาะทีนี้พอราคาบ้านมันเพิ่มขึ้นแน่นอนว่ายอดผ่อนมันก็ต้องสูงขึ้น แต่เหมือนกับว่าโปรตัวเนี้ยธนาคารเขาออกมา สำหรับสนับสนุนคนมีบ้านโดยเฉพาะ แต่ถามว่า ไม่ใช่ว่าจะผ่อนราคานี้ตลอดไปนะคะมันเป็นการผ่อนเหมือนผ่อนคล้ายๆผ่อนขั้นบันไดแต่โปรตัวนี้มันก็มีข้อดีก็คือช่วงปีแรกเนี่ยดอกเบี้ยถูกมากดอกเบี้ยแค่ประมาณ1 บาทเท่านั้น ก็นั่นก็แปลว่า ถ้าเราจ่ายมากกว่าที่เขากำหนดขั้นต่ำเนี่ยมันจะไปตัดต้นทั้งหมดทีนี้วันนี้เจจะมาช่วยวางแผนสำหรับลูกค้าที่อยากใช้โปรโมชั่นนี้ ว่าจะทำยังไงให้มันหมดเร็ว มันก็ไม่เชิงว่าหมดเร็ว ทำยังไงให้มันแบบว่าไปตัดต้นเยอะๆเนาะ เริ่มจาก วันก่อนพาลูกค้าไปยื่นกู้ บ้านราคา ล้านสาม แล้วธนาคารเอามาให้ลูกค้าเลือก ก็เราก็ยื่นเอกสารทำ ส่งใบคำขอนู่นนี่นั่นอะไรไปเนาะแล้วทีนี้ เสร็จแล้วก็จบด้วยการที่ลูกค้าอยากเลือกโปรโมชั่นตัวไหนคะอยากผ่อนใช้ตัวไหนมันก็จะมีให้เลือกผ่อนแบบขั้นบันไดที่ไม่ใช่โปรโมชั่นล้านละ10บาทก็มีผ่อนแบบขั้นบันไดที่เป็นโปรโมชั่นล้านละ10บาทก็มี หรือจะผ่อนตายตัวลูกค้าบางคนไม่ชอบการผ่อนแบบขั้นบันไดชอบการผ่อนแบบบางคนที่มีกำลังส่งไหวก็ชอบแบบคิดมาให้เลยฉันอยากผ่อนเดือนเท่านี้เท่านี้ฉันจะได้รู้ว่าฉันจะต้องจ่ายเดือนเท่านี้ไปกี่ปีกี่ปีนะคะโอเคแล้ว เท่ากับตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นโปรโมชั่น นี่ ของธนาคารออมสินตัวนี้มองเห็นกันหรือเปล่าถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวเจ๊เขียนให้ ซื้อสะดวกผ่อนสบาย10บาทก็ผ่อนได้ทุกหลัง10บาทก็ผ่อนได้ทุกหลังนะ ตัวนี้มันจะเป็นผ่อนล้านละ10บาทต่อเดือนพูดง่ายถ้าซื้อบ้าน1ล้านบาทก็ผ่อน10บาทนั่นแหละดอกเบี้ยปีแรกแค่ 0.01% เท่านั้น ย้ำนะคะ 0.01% เท่านั้น เท่ากับว่าตัวนี้เนี่ย ปีแรกที่ลูกค้าจะผ่อนอ่ะยกตัวอย่างเรื่องจริงเลยนะที่พาลูกค้าไปกู้มาไปยื่นกู้มาลูกค้ากู้บ้านราคา 1.3 ล้าน ยื่นกู้ราคา 1.3 ล้าน ปีแรกดอกเบี้ย 0.01% เดี๋ยวจะเขียนให้ดูชัดๆดอกเบี้ย 0.01% เดือนแรกผ่อนอยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะอ่ะ เห็นหรือเปล่า มันกลับด้านเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเจจะพิมพ์ไว้ข้างๆให้แล้วกันซื้อบ้าน 1.3 ล้านปีแรกผ่อนอยู่เดือนละ13บาท อันนี้คือดอกเบี้ยเขา ดอกเบี้ย 0.01% นั่นแปลว่า ปีแรก ที่ลูกค้าจ่ายไป13บาทจะเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดทีนี้ เราสามารถจ่ายเกินได้ เหตุผลที่ลูกค้าเจเลือกเพราะเขาวางแผนไว้แล้วว่าปีแรกเนี่ยเขาจะโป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 ะ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราจ่ายไป ลูกค้ากู้ 1.3 ล้าน ลูกค้าวางแผนที่จะผ่อนเดือนละ 10,000 บาท เท่ากับ 10,000 บาทเนี่ยนะ 10,000 บาทดอกเบี้ย13บาท13 10,000 ลบ 13 เท่ากับ ตัดต้นทั้งหมด 9,987 บาท ไม่เห็นแสงมันเยอะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนเอา 9,000 ผ่อน 10,000 บาท ดอกเบี้ย 13 บาท เท่ากับลูกค้าตัดต้นทั้งหมด 9,987 บาทต่อเดือน แล้วคิดดูสิ 1 ปีอ่ะ 9,987 คูณ 12 1 ปีตัดต้นไปได้ 119,884 ดีไหม ทีนี้ใครสามารถผ่อนมากกว่านี้ได้ก็ตัดต้นไปอีกได้เยอะ แล้วดอกเบี้ยธนาคาร ดอกเบี้ยการกู้บ้าน เจเคยบอกแล้วว่ามันลดต้นลดดอก ทุกเดือนเขาจะเอาต้นมาคิดดอกใหม่ แล้วลองคิดดูสิลูกค้าที่วางแผนแบบนี้ค่ะ มันจะสามารถเอาต้นมาคิดดอกใหม่ได้ทุกเดือน พอทุกเดือนจ่ายต้นเยอะตัดต้นตัดต้นตัดต้นจะลดต้น เอาต้นมาคิดดอกใหม่ทุกๆเดือน มันก็ลดลงไปทุกๆเดือนทั้งต้นทั้งดอก นึกออกไหม ทีนี้ถามว่า อ้าวแล้วปีต่อไปอ่ะ ไม่เอาหรอก ไม่อยากผ่อนเดี๋ยวปีต่อไป มันก็ผ่อนสูงขึ้น กลัวผ่อนไม่ไหว มันจะไม่ใช่แบบนั้น ปีต่อไป มันจะอยู่ เขาจะบอกเราเลยก่อนที่เราจะทำเรื่องกู้เนี่ย เขาจะบอกเราเลยว่า ปีต่อไปผ่อนเท่าไหร่ ปีต่อไปผ่อนเท่าไหร่นะคะ อย่างตัวนี้ อย่างที่เจบอกไปลูกค้ากู้ 1,300,000 บาท ปีแรกลูกค้าผ่อน 13 บาท ลูกค้าวางแผนที่จะผ่อนเดือนละ 10,000 ขึ้นไป เท่ากับต้น 9,000 กว่าบาทขึ้นไป ปีที่ 2 ปีที่ 3 ดอกเบี้ยจะขึ้นมาละอยู่ที่ 4.35% ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ 4,700 บาท อันนี้เจคำนวณจากลูกค้าอายุ 30 ปีนะคะ เขายังผ่อนได้ยาวสูงสุด แล้วปีที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ย MRR ลบ 0.5% ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 บาทกว่า ผ่อนเดือนละ 7,900 ถึง 8,400 จากลูกค้าที่อายุประมาณ 30 ถึง 35 มันจะอยู่แค่นี้ ธนาคารเขาจะแจ้งขนาดนี้ มันจะไม่สูงกว่านี้ หลังจาก 4 ปีก็จะไม่สูงกว่านี้ ทีนี้ต้องยอมรับนิดนึงว่าถ้าเราจะใช้โปรโมชั่นตัวนี้นะ ช่วงปีที่ 4 เนี่ย ดอกเบี้ยมันอาจจะสูงสักหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจเลือกโปรโมชั่นตัวนี้ ปีแรกอะค่ะ โปะไปเลย แต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราก็จ่ายไป 13 บาท ไม่มีใครว่าอะไร จะจ่าย 13 บาท จะจ่าย 500 จ่าย 2,000 ได้หมด แต่ถ้าเราจ่ายไหว แนะนำให้โปะโปะโปะ ผ่อนเดือน 13 บาท เราไม่มานั่งผ่อนเดือน 13 บาทอยู่แล้ว ถูกไหม 13 บาท เราทุกวันเราก็ได้ 13 บาท 10 วันก็ 130 และ อย่างเงี้ย เราจ่ายมากกว่านั้นอยู่แล้ว แล้วตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ย ปีที่5เนี่ย ปีที่5สามารถรีไฟแนนซ์ได้นะคะธนาคารออมสินจะเป็นอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าโปรตัวนี้ปีที่4เป็นต้นไปดอกเบี้ย6บาทกว่าผ่อนเดือนละประมาณ 7,000-8,400 บาทไม่เกินนี้ เฉลี่ย3ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.903% ก็ยังถือว่าดอกเบี้ยยังไม่สูงเท่าไหร่นะถ้าเอามาเฉลี่ยกันทั้งหมดแล้วทีนี้ วางแผนแบบนี้ ครั้งแรกที่เราซื้อบ้าน เราอาจจะกู้เผื่อมาต่อเติมนู่นนี่นั่นซึ่ง มันวงเงินกู้เนี่ยมันจะเยอะ แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าในการกว่าจะหมดกว่าจะผ่านไป4ปี5ปีเนี่ย ถ้าเราวางแผนที่จะรีไฟแนนซ์บ้าน แล้วเราไม่มั่นใจว่าในการรีไฟแนนซ์ครั้งต่อไปราคาประเมินมันจะได้ถึงยอด คงเหลือของเราหรือเปล่า เจแนะนำให้โปะในช่วงแรกในช่วงที่มันเป็นดอกเบี้ย 0.01% เนี่ยค่ะมันก็จะทำให้ต้นเราลดเร็วลดเร็วพอลดเร็ว พอถึงเวลา5ปีที่เราสามารถรีไฟแนนซ์ได้ มันก็มีโอกาสที่ ยอดกู้เราได้ถึง หนี้ เรากู้ได้ถึงหนี้อันที่ค้างอยู่ อย่างเช่นเรากู้ธนาคารที่1ปุ๊บ เราวางแผนโปะเยอะๆเยอะๆเยอะๆพอครบ5ปีเราอยากรีไฟแนนซ์ไปธนาคารอื่น เป็นธนาคารที่2บางครั้งเนี่ยถ้า ยอดกู้ของธนาคารที่1มันยังสูงอยู่ แล้วเรารีไฟแนนซ์ไปธนาคารที่2เกิดราคาประเมินมันไม่ถึงขึ้นมา เราก็อาจจะเจอส่วนต่าง ถูกไหม ทีนี้ อย่างเช่นเจยกตัวอย่างให้เรากู้บ้าน1.3 ล้าน ถ้าเราไม่โปะช่วงแรก แล้วยอดลดลงไปสักผ่านไป5ปียอดลดลงไปสัก 200,000 บ้านก็จะเหลือ 1,110,000 1,100,000 พูดผิด 1,100,000 ทีนี้พอเรารีไฟแนนซ์ไปธนาคารที่2เขาก็จะมาประเมินบ้านใหม่มาดูนู่นนี่นั่นมาประเมินใหม่ ถ้ามันประเมินได้ถึงยอด 1,100,000 ที่เราเหลืออยู่ ก็ดีไปแต่ถ้ามันประเมินได้ไม่ถึง อาจจะประเมินได้1 ล้านเรากลับเจอส่วนต่างและ 100,000 ถูกไหม แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา โปะในช่วงแรกได้ อย่างสมมุติโปะได้ปุ๊บเรากู้มา 1,300,000 บาทของธนาคารที่1เสร็จละ5ปี ยอดหายไปเลย 300,000 เพราะเราโปะเยอะแล้วนี่ใช่ไหม มันก็จะเหลือ100,000 1 ล้านพูดผิดเหลือ1 ล้านพอเหลือ1 ล้านปุ๊บเรารีไฟแนนซ์ไปธนาคารที่2ปุ๊บ ธนาคารที่2นะ ราคาประเมินมา1 ล้านอย่างเงี้ยเราก็สบายแล้วเราไม่เจอส่วนต่างแล้วเราก็ยังได้ดอกเบี้ยที่ถูก ต่อไปเพราะว่าอย่างที่เจเคยแนะนำวิดีโออื่นถ้าเราไม่รีไฟแนนซ์เราจะเจอดอกเบี้ยสูง ไปในระยะยาวนะคะแนะนำให้รีไฟแนนซ์หรือถ้าลูกค้าไม่อยากยุ่งยากไม่อยากทำเรื่องใหม่สามารถติดต่อธนาคารเดิมเพื่อขอลดดอกเบี้ยได้ แต่การขอลดดอกเบี้ยของ บางธนาคาร จะยังผ่อนยอดเท่าเดิมนะแต่ว่าไปตัดต้นเยอะขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงแต่บางธนาคารการลดดอกเบี้ย เราก็ผ่อนลดลงด้วยดอกลดลงด้วย แต่ว่า ถ้าเรารีไฟแนนซ์ไปธนาคารอื่น มันผ่อนลดลงแน่ๆค่ะเพราะมันเหมือนเราไปกู้ที่ใหม่แล้ว ยอดกู้มันก็น้อยลงจากครั้งแรกที่เรากู้แล้วนอกจากว่าลูกค้าจะขอกู้ต่อเติมกู้อเนกประสงค์อะไรก็ว่าไปแต่ถ้ากู้เฉพาะยอดคงเหลือหนี้บ้านเนี่ยยังไงมันก็ผ่อนลดลงอยู่แล้วถ้าเรารีไฟแนนซ์เนาะ โอเค ทีนี้ ถ้าลูกค้าบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้ว13แล้วลูกค้าที่ กู้ มากกว่านั้นล่ะ ก็คิดง่ายๆเลยก็ล้านละ10 บาทอะค่ะ1 ล้านกู้ ผ่อน10 บาทต่อเดือน 1.3 ล้านปีแรกผ่อน13 บาทต่อเดือนปีที่2ที่3ผ่อนเดือนละ 4,700 บาทปีที่4เป็นต้นไปผ่อนเดือนละ 8,400 บาทแล้วก็ผ่อนเท่านี้ยาวไปเลยนะอันนี้เป็นเคสยกตัวอย่างนะ แล้วลูกค้าอีกท่านหนึ่ง กู้บ้าน1.6 ล้าน 1.6 ล้าน ปีแรก ผ่อนอยู่เดือนละ12 บาท เอ้ย16 บาทพูดผิดปีที่2ปีที่3ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทปีที่4เป็นต้นไปผ่อนเดือนละ 11,400 บาทโอเค หลักเกณฑ์เหมือนกันหมดอ่ะ อีกท่านหนึ่ง ลูกค้าผ่อนลูกค้ากู้1 ล้าน 1,800,000 บาท 1,800,000 บาทก็คิดง่ายๆเลยค่ะปีแรกผ่อนอยู่18 บาทต่อเดือน ก็จะเป็นประมาณเนี้ยส่วนปีที่2ปีที่3ก็ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทปีที่4ก็10,000 กว่าบาทประมาณนี้เหมือนกัน แต่เนื่องจากโปรโมชั่นตัวนี้จริงๆอ่ะเขามีมาตั้งแต่วันที่1ธันวาคม2562แล้วก็จัดทำนิติกรรมให้เสร็จหมายถึงว่ากู้แล้วก็โอนให้เสร็จภายใน15พฤษภาคม63ทีนี้ตอนนี้มันเดือนกรกฎาแล้วณวันที่เจอัดวิดีโออยู่มันเกินและ แต่เขาระบุไว้ว่าหรือจนกว่าครบจำนวนโครงการตามกำหนด อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ถึงก่อนวงเงินโครงการ 25,000 ล้านบาทพูดง่ายคือณตอนนี้ระยะเวลามันเกินแล้วก็จริงแต่มันยังไม่ครบวงเงินโครงการซึ่งตรงนี้เขากำหนดวงเงินโครงการมาให้ที่ 25,000 ล้านบาท ถ้าเมื่อไหร่ที่โครงการนี้ครบวงเงินแล้วก็จะไม่มีโปรโมชั่นตัวนี้แล้วแต่อาจจะมีโปรโมชั่นตัวอื่นๆมา แต่ณตอนนี้โปรโมชั่นตัวนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นตัวที่ดีมากถ้าลูกค้าที่กำลังวางแผนที่จะซื้อบ้าน ต้องรีบหน่อยนะคะ มีอะไรก็ ปรึกษา พิมพ์คอมเมนต์ไว้อาจจะนานๆมาตอบทีแต่จะพยายามเข้ามาเช็คแล้วก็เข้ามาตอบ ในคอมเมนต์นะคะ โอเค แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้เขาแจ้งว่า ไม่ว่าจะซื้อหรือปลูกสร้างหรือจะต่อเติมซ่อมแซมหรือไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่น ก็ช่วยให้คุณผ่อนสบายๆในปีแรกความหมายคือใช้ได้ทั้งซื้อบ้านใหม่ซื้อบ้านมือหนึ่งซื้อบ้านมือสองต่อเติมซ่อมแซมไถ่ถอนจากสถาบันการเงินอื่นหมายความว่า รีไฟแนนซ์สมมุติมีบ้านอยู่แล้วกู้บ้านไว้อยู่แล้วรีไฟแนนซ์อยากย้ายมาธนาคาร นี้ ก็สามารถใช้โปรโมชั่นตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะโอเค ถ้าลูกค้าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ ทักแชท ไม่ใช่สิถ้าเป็น YouTube มันจะต้อง คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ ถ้าเกิดว่า ตรงไหนที่พูดแล้วติดขัดพูดผิดหรือว่าวกวนๆไปบ้างก็ กราบขออภัยมาณที่นี้นะคะเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเวลาทำวิดีโอก็แบบโดนสดไปเลยมีเตรียมตัวข้อมูลนิดหน่อยแล้วก็พูดจากประสบการณ์การทำงานมาเนาะโอเค วันนี้ไปก่อนมีอะไรก็ ฝากคอมเมนต์แนะนำติชมวิดีโอได้ตลอดนะคะขอบคุณค่ะ